โอ้วันนี้เราจะไปไหนกันอ่ะ
ติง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 
รอเรือก่อน ตอนนี้เรือเขายังไม่มา ทำไมอ่ะ เรือ เราจะไปเที่ยวแทงเชียงใหม่กันยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ อ้าวจริงๆนี่นะ ใช่ ปูนปูนอ้ามาแล้ว มาเลยจ้าเรือปูนปูน โอ้เกิดทุกท่านขึ้นมาได้เลยครับ นี่จะไปอีกแล้วที่เขาอยู่ในอยู่ในเรือเนี่ยดีแล้ว ถ้าขออยู่นอกเรือนะ ฉันจะได้ชมบรรยากาศอ้าวว้าวโอ้ นายนายนายทำให้เรือฉันเกือบจม จะค่าเสียหายมาเลย ดีนะเพื่อนฉันไม่ล้ม เออฉันล้มไปแล้ว ขึ้นบนเลยจ้าถ้าใครอยากนั่งถ้าใครอยากอยู่ด้านบนมีเรือชูชีพด้วยนะจ๊ะ ไปโอ้โห แอปเปิลตานายขึ้นแล้วฉันขออยู่ในเรือแล้วกัน เพื่อความปลอดภัยของประชาชน อะไรอะไรก็พูดแต่ประชาชนเดี๋ยวนาย โอเคก่อนฉันขออยู่ด้านนอกแล้วกัน เชื่อ เขาอยู่ด้านในฉันเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยอ่ะ นี่เด้อ ปูนปูนไปแล้วอี อี อ้าเรือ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 ไม่ได้ล่มเรือไม่ได้ล่มแต่แค่เรือจม อืม ปูนปูนไปครับขับเรือ คนขับบอกว่าโอ้นั่งนั่งเล่นกับเพื่อนฉันอร่อยมากเลย นั่งเล่นอะไรนั่งกินเบียร์โอ้จริงๆอ่าแล้วฉันนั่งแบบไหนเนี่ยทำไมฉันตูดลอย ก็นายไม่ได้นั่งติดเก้าอี้นี่ อืม ว้าว ว้าเดี๋ยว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 คนขับเรือภาษาอะไรเนี่ยถ้ามันขับเรือเนี่ยแล้วเรือมันจะล่มเนี่ยให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ว้า โอเคขอโทษทีนะเมื่อกี้ผมขับเรือผิดพลาดอะ เออเรือมันก็เลยล่มอย่างเงี้ย โอเค แล้วไงต่อเราอยู่กลางทะเลแล้วนะเนี่ย เนี่ยกลางทะเลเนี่ยอีกอีกหน่อยก็จะถึงฝั่งแล้ว เออจริงมันแป๊บเดียวนี่นะใช่ อืม รู้สึกว่ามีตัวอะไรใหญ่ๆอยู่ในน้ำอ่ะใช่ใช่มีตัวอะไรอยู่ใหญ่ๆอยู่ในน้ำไม่รู้ อืม เย้ ปลาหมึกมาแล้วจ้า ว้า ว้ายเรือสั่นเลยเรือสั่นไหวเลยอ้าอ้า ป้าเรือกำลังจม ไม่นะ ว้าว ไม่ก็ได้ช่วยด้วยไอ้ปลาหมึกบ้ามันฆ่าพวกเรา มานี่ฉันขอชิมเนื้อหน่อย ขอชิมเนื้อหน่อยเอ้ยฉันติดอะไรเนี่ยอ๋อฉันติดหัวตัวเองหัวตัวเองใหญ่เนี่ยลืม มานี่ ฉันจะกินเจ้าให้ได้ ว้า มันก็เราค่อยๆเคลื่อนที่มาหาพวกเรา แล้วมันก็ตบเรือไปทีนึงอ่ะ ว้าวมันจะเอาผมไปก่อนเลยใช่ไหมก้าป้า ฉันฉันไม่กินหรอกเว้ยแต่ฉันจะฆ่านายเล่นๆ คนในเนื้อหนังเหนียว อ้าวสลับปีตาดโนโนสลับปีตาด ยังไงแกพูดว่าอะไรนะสลับปีตาด เอ๊ะแค่เนี้ย ถามได้อะ อยู่ไหนอีกไอ้ไอ้นี่อยู่ใต้ในเรือแล้วก็ไปบอก อ้าวอย่านะคืบ โอ้ไม่เอา ไม่ไม่ไม่แกทำอะไรไม่ได้ อุ้ยไอ้นี่นี่มือฉันเล็กมือมือมือฉันไม่ค่อยใหญ่แล้วโฆษณาไปได้ไง อี แก ออกมาฟาดตีตี เอ้ย ไม่ยอมหรอกเว้ยนี่แน่ ไอ้ฟักทอง ไอ้ฮออ่ะโอ้ จะจะตายในนี่แล้วโอ้เรือชูชีพ ฉันลืมคิดเรื่องนี้ไปเลยว่ามีเรือชูชีพอยู่ ไป อู้อู้ อ้า โอ้โอ้เกือบอ้ายเกือบตายเป้งเออแล้วก็ตาย ขึ้นเรือชูชีพได้แต่ก็ตาย อี ไม่ ไม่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 ฉันต้องรอดฉันต้องรอดฉันต้องรอดใช่ใช่ใช่ไอ้ปลาหมึกโง่ โอ้แกกายว่าชนโง่งั้นหรือ เรือชูชีพอยู่นี่แก นี่เข้าเลยเข้าเรือเลย อ้าวไอ้โหฉันจะพาแกไปรักษา ขึ้นเรือมา เงี้ยงเงี้ยงเงี้ยง โทรศัพท์ที่ก็เปียกน้ำจนพังไปแล้วเรียกข้าวโพดอ่อนไม่ได้แล้วด้วยนายสามารถเรียกด้วยปากเปล่าได้ไหม ได้ไม่ใช่หรอเอาจริงลืม แต่ว่าฉันขี้เกียจอ่ะ อ้าวละเราคุยกับฉันอยู่เขาเรียกขี้เกียจไหมเขาไม่ นายก็เรียกสิเขาไม่อดเขาไม่อด แกใครกล้าค่ะ จัดการมันเลยจัดการมันเลยแต่เกมโคตรแหลกเลยตอนนี้ จัดการมันเลยจัดการมันเลย ใครอะใครใครมาใครมา ตาย ข้าจะมาหาเจ้าค่อยๆไป ว่าเจ้าดูธรรมดามาก เพราะฉะนั้นข้าจะค่อยๆไปฆ่าเจ้า แต่เจ้ามันเบิกข้าก็ขึ้นไปได้เว้ย อีอี แกคิดว่าแกทำอะไรได้ หนวดปลาหมึกเหรอเนี่ยโอ้หนวดปลาหมึกเอาไปปิ้งย่างกินไงเพื่อนๆ อ้าวดีเลยแต่มันมีหนามนะหนวด เออก็แกะน้ำออกอะแค่นั้นก็ได้กินได้แล้ว อ้าวจริงดิ จริง ปิ้งปลาหมึกปิ้งปลาหมึก อร่อยเลยปิ้ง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 ปลาหมึกปิ้งปลาหมึกเฮ้ปิ้งปลาหมึก โอ้น่ากินจังฮ่าฮ่า อ๋อ ยำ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 พวกน้ำทิ้งไป ทิ้งหนามไป ทิ้งหนอมทิ้งหนอม <coughs> แล้วที่เหลือฉันจะกินนี่หมดเลยแล้วเพื่อนๆของฉันหายไปไหนเนี่ยอ๋อฉันฉันระเบิดใส่เพื่อนเพื่อนนี่นะลืมไป กินได้หมดเลยเหรออ๋อ ไม่แบ่งพวกเราเลย ใช่ไม่แบ่งพวกเราเลย ใช่ ใช่ โอ้ก็คนหิวนี่งั้น ไปหาเนี่ยไปหาด้านล่างอีกแล้วกัน อ้าแกได้ให้ข้าแกได้ให้ฉันตายเลย ลูกฉันหายไปไหนโอ้ เครียดแล้วไง ลักของไปกินเลย อ้า ลูกกันหายไปไหนโอ้ เครียดแล้วหนีครับวิ่งวิ่งวิ่งอ้า นอนต่อยเลย ลูกฉันหายไปไหนกลับลงทะเลละ โดนกินไปแล้วมั้งลูกเออลูกจ๋าเนี่ย